อีกหนึ่งสาเหตุที่ชอบไปเที่ยวงานก็เพราะว่านี่เลย เล่นของเล่น <laughs> ยิงปืนปาโป่งเล่นอะไรก่อนลูก
ปืน
อ่ะ
เอาปืน
เอา เท่าไหร่อ่ะเขาขายอันกี่ลูกกี่ดอกกี่อะไร ชุดละห้าสิบบาท มีสิบแปดลูก เอาหนึ่งชุดค่ะ แบ่งกัน หนึ่งตัว เฮ้ย กังฟูยิงโดนด้วย ดีไซน์ เฮ้ย ดีไซน์ไม่โดน เฮ้ย
โดนไหม
เหมือนจะโดนแต่มันไม่ลง เฉียด
เฉียดนิดเดียว
เฉียด กังฟูเฉียด พ่อเป็นแผนกใส่ลูกปืน เฮ้ย โดนแต่ไม่ลง มันแน่นไง มันแน่น
แสดงว่าต้องยิง
<laughs> กังฟูก็โดนแต่ไม่ลง
ตัวเล็กๆสิ
ต้องยิงอย่างงู้นไงที่มันไม่มีด้านข้างไง
ลุก
นั่นไงลงแล้ว กังฟูเล่นเขียวเลย กังฟูเล่นเขียว <laughs> เล่น เนี่ย ดีไซน์ลงอีกแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวต่อ เฮ้ยโดนแต่ไม่ลง
โดนไหม แม่ตอนนี้เลย
เสียงเสียงอันนี้เขาอัดเขาอัดลมปืน
ไม่โดน
ไม่โดน
โอ้โห มือเดียวด้วยนะ
<laughs> ไม่โดน
เชื่อ
นั่น
<laughs> โดนแต่ไม่ลง
น่าจะหมดแล้วอ่ะเอาพี่
เรียบร้อย
ไม่นู่นอ่ะลีลา
<laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่โดน
ก็บอกว่าพี่มันลีลา
ไหนบอกละ พี่ถือว่าพี่อะไรอยู่พี่ ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
หมดแล้ว
ปั้งไม่โดน
โดนแต่ไม่ลงหมดแล้วใช่ไหม
ยก
ใช่ ลงกี่ลูก
สาม
สาม
<laughs> เอาไล่เป็นน้ำส้มได้กี่ขวดนะคะ โอเค เอาน้ำส้มก็ได้ค่ะ ยิงลงสามตัวแรกเป็นน้ำส้มได้สามขวด ต่อไปปลาไม่ปาก ดีไซน์บอกอยากลองของอะ ลูกละ ลูกละยี่สิบ สามลูกห้าสิบสามลูกค่ะ ดีไซน์อยากลองของนะ บอกว่าไปดูเทคนิคมา <laughs> ไปดูเทคนิคมา เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาไปดูเทคนิคมาแล้วนะทุกคนมาแม่ถือให้
หนูว่าไม่ได้
ก็ไม่เป็นไร ลองของไง ปลาไม่ปักนะกังฟูไม่ใช่ปลาไม่ปักนะ
เวลา ให้หนึ่งอัน
ไม่ใช่ว่าปักนะ
ให้หนึ่งอันโอ้โห
อ่ะยืน ยืนชิดในพี่บอกยืนชิดใน เออเดี๋ยวให้น้องปลาก่อนทีละคน
ดูลายละ ทำไมมันเบี้ยวขนาดนี้จ๊ะ
พร้อมแล้วปลาไป เรียบร้อย <laughs> เอาไป
ยังไงมันก็ปักอย่างเงี้ย
เรียบร้อย นั่นนะดูพี่ดูพี่ อ้าวพี่ยังปัก <laughs> ดูพี่ดูพี่ดูพี่ <laughs>
สะบัด ไม่เออ เรียบร้อย ไม่ทันได้พูดพี่เขายังงี้เลย
เรียบร้อย เรียบร้อย พ่อป๋องไม่แล้วใจไม่ได้ปลานะทุกคนไม่แล้วใจจะลองของนะทุกคนไป
ลุงป๋องเห็นแล้วขัดใจ
เออลุงป๋องเห็นแล้วขัดใจ ไปดีไซน์ดีไซน์ไปเอามาหนึ่งดอก ดีไซน์ไปดูดิอ่ะพ่อปลาก่อนพ่อปลาก่อนเลยพ่อปลา
เขาบอก
อ่าเรียบร้อยสะบัดข้อมือยังไงเอ่ย เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาทำให้ดูนะ เรียบร้อยอ่ะดีไซน์ดีไซน์ดอกสุดท้าย
ไม่ใช่เอาดีๆ
<laughs> บอกแล้วอย่าไปลองของ <laughs> เป็นไงล่ะร้อยหนึ่งปลาโป่งห้าดอกยี่สิบโอ้โหห้าดอกเลยนะแค่สามดอกก็ไม่ค่อยจะได้แล้วสามดอกก็ว่ายากแล้ว
นี่
อันนี้ห้าดอกอะ
ยี่สิบ
คนละตาคนละตา พ่อแก่ หนึ่ง
เฮ้ยเร็วรัศมี
ทีละคนทีละคน สอง ทีละคนทีละคน
อมก
โอ้
เรียบร้อยสามสามบุตร สี่โอ้ยพ่อป๋องพลาดไปหนึ่งดอกเมื่อกี้ พลาดไปสองดอกพ่อป๋องแตกสามต่อไปพี่กังฟูเอาแรงๆเดี๋ยว
ได้ชิดยืนชิดตุ๊กตา
ยืนชิดตุ๊กตาไปเลย
ชิดเลย
เออเอาแรงๆ
เสียดาย
หนึ่งเออ
อะ
เออปลาที่เดิม <laughs> ไม่เป็นไรปลาไป
แม่นจัด
แม่น
เดิม
เออแรงๆ
เอ้าคนละช่องอีก ไม่เป็นไรน้อง
<laughs> ปลาพี่ช่องไม่เป็นไรปลาไป
ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมยังไงมันก็ไม่ได้แล้ว วืดไปสองแล้วอ่ะปลา
จะได้
วืดสามพี่กระฟูแตกสองอ่ะต่อไปดีไซน์รอดีไซน์เอาเอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่น
สาม เอาไม่เอาดีไซน์แม่นแม่นกดดันไม่เอาไม่แม่นเลย
ถ้าโดนโป่งคือแตกถ้าโดนช่องคือเรียบร้อย <laughs> อย่ากดดันน้องอย่ากดดันน้อง แรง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 
อะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไป
หนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตแตกหนึ่งลูกที่สอง
สอง
แตกสามสวยไม่สวย
สาม
เฮ้ย
ทีนี้ก็กดดันแล้ว
<laughs> กดดันตัวเองไม่ต้องกดดันหลับตาป้า
แตกสี่สวยไม่สวย
<laughs> สี่
ไปกดดันตัวเองอ่ะ
กดดันตัวเองห้ากดดันตัวเองไปดอกหนึ่งเสียดายมากแต่งานนี้ดีไซน์แตกเยอะสุดสี่ดอกพ่อป๋องสามดอกพี่
เนี่ย
หน่อยอ่ะ
กังฟูสองดอก
อีกรอบหนึ่ง
<laughs> เสียดายอ่ะ
อีกรอบหนึ่งได้แน่นอน